จตุพรฟันธง พรรคอันดับสี่นั่งนายก ส่วนเพื่อไทยเตรียมหมดอำนาจนับจากนี้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลทางการเมืองที่ออกมาเคลื่อนไหวทีไรก็มักจะได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะหลายครั้งที่ออกมาวิเคราะห์มักจะถูกต้องแบบทุกครั้ง สำหรับนายจตุพรพรหมพันธุ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน ที่ล่าสุดได้ทำการไลฟ์เฟซบุ๊กรายการประเทศไทยต้องมาก่อน ตอนดูท่าว่าจะระบุช่วงตอนหนึ่งเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลในตอนนี้ ได้พูดไว้น่าสนใจว่า จากนี้ไปอำนาจต่อรองของเพื่อไทยได้สูญหายไปตามลำดับ และประชาชนที่สนับสนุนจะหดหายไป คงเหลืออีกไม่เท่าไหร่ นอกจากนี้แกนนำบางคนให้เหตุผลการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วว่าไม่ได้ข้ามขั้ว แต่เขาข้ามมาหาเอง นายจตุพรบอกว่าแสดงถึงการจนปัญญาหมดหนทางอธิบาย เพราะแถมาทุกทิศทางแล้ว จนสีข้างถลอกหมด จึงไม่รู้จะอธิบายอย่างไร ทั้งนี้หากพรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ คงเกิดจากเงื่อนไขไม่มีพรรคสองลุงมาร่วมด้วย ดังนั้นการโหวตนายกก็อาจจะถูกคว่ำทันทีอีกกรณีหนึ่งเพื่อไทยอาจจะไม่ส่งแคนดิเดตนายกให้ทางสภาโหวตแล้วมอบให้พรรคอันดับที่สามก็คือพรรคภูมิใจไทยเป็นผู้รวบรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลและเสนอแคนดิเดตนายกให้สภาโหวตเห็นชอบแทน ซึ่งการให้พรรคอันดับสามมาจัดตั้งรัฐบาลนั้นพรรคเพื่อไทยจะกลายเป็นพรรคที่ถูกชวนเข้าร่วมด้วยแต่พรรคที่สามอาจส่งมอบนายกให้พรรคอันดับที่สี่ก็คือพรรคพลังประชารัฐก็ได้ซึ่งพร้อมรออยู่แล้วดังนั้นไม่ว่าจะอธิบายมุมใดที่เพื่อไทยถูกเชิญมาร่วมรัฐบาลทั้งนั้นแต่พรรคก็จะกลายเป็นเพียงแค่พรรคสมุนของพรรคอันดับสามและสี่ไปทันที